สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 23 สิงหาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็ชัดเจนอยู่ตั้งแต่ราคานั้นเบรกลงมาใต้ Balancing 23 วัน Daily เปลี่ยนเป็น One Time Framing Down รวมถึง Weekly Monthly ก็เป็น One Time Framing Down เพราะฉะนั้น Seller are full control market โอเค เดี๋ยวเราไปดู Trade Setup ของเมื่อวานกันสักนิดนึงนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ที่มันยังไม่เบรก Pre Market Support เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Trade Setup ที่เราโฟกัสก็คือ Short Setup เท่านั้น เพราะว่า Seller Full Control Market Daily Weekly Monthly เป็น One Time Framing Down ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอื่นในการที่เราจะเข้าเทรด long side ตอนนี้ครับโอเค เพราะฉะนั้นก็เริ่มได้เลย ตั้งแต่ราคานั้นเบรกลงมาใต้ Mid Point VWAP แล้วโฮอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถทำได้ แต่ถ้า short ที่นี่จำเป็นต้องออกที่ Initial Support นะครับ เพราะเมื่อวานนี้บอกไว้ว่าที่ Initial Support เป็น Main Target อย่างน้อยที่สุดมันจะต้องมี Reaction ที่นี่นะครับ จากนั้นเดี๋ยวค่อยดูต่อถ้าราคานั้น pull back กลับขึ้นไปประมาณสัก Mid Point หรือว่า Naked VPOC เราจะมีโอกาสในการเข้า short อีกรอบหนึ่งโดยเอา stop loss วางไว้เหนือ pre market support ที่โดนเบรกกลายเป็น resistance นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือแผน โอเค เห็นไหมครับ ราคา back กลับไปที่ naked VPOC mid point นะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมด short ตรงนี้ได้เลย stop loss วางอยู่เหนือ pre market support ที่โดนเบรกกลายเป็น resistance จากนั้น target ของเราคือเราอยากให้ราคานั้นเบรกลงไปใต้ initial support ซึ่งมันไม่น่าจะยาก เพราะ seller full control market ทั้งหมด นั่นแปลว่าถ้ามันเบรกได้ target ก็คือ 2 support นี้ นี่คือ area ที่เราหมายตาที่เราจะ take profit หรือ scale out นะครับ เพราะฉะนั้นจุดหมายคือ scale out ที่นี่ก่อนนะครับ แล้ว target หลักอยู่ที่ support นี้ไปดูกัน โอเค อย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือตลาด build intraday balancing ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ ถ้าใครไม่ได้ short ที่นี่ ถ้าใครไม่ได้ short ที่นี่ ตอนที่ราคานั้นเบรกลงมาใต้ intraday balancing short ตอนที่เบรกได้เลยนะครับ เพราะสถานการณ์อย่างที่บอก seller control market ทั้งหมด โอเค นั่นแหละครับ Short ตรงนี้ได้เลยตอนที่เบรกนี่แหละ จากนั้นเรา scale out ที่ support zone นี้ target หลักคือที่นี่นะครับ นั่นแหละ โอเค จากนั้นจบเทรดได้เลย ไม่ต้องไปหวังว่าราคานั้นจะลงไปต่ำกว่านี้อีก เหตุผลเพราะอะไรนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าถ้าเราวัด range ดูนะครับ average range ช่วงนี้อยู่ที่ 88 การที่ราคานั้นลงมาถึง support zone นี้ over extend นะครับ เนื่องจากว่ามันวิ่ง 118 มัน over extend จาก average range เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องหาโอกาสในการออก หรือ take profit ทั้งหมดสำหรับ day trade นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาสำหรับ trade setup short อย่างเดียว ไม่มีการเทรด long side ตอนนี้นะครับ โอเค กลับไปดูตลาดในวันนี้ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ เพราะว่าเรามี one time frame down ทั้ง 3 time frame แต่ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ตรงที่ว่า target downside เนื่องจากว่าตอนนี้ตลาดลงมาค่อนข้างไกลมาก ตอนนี้เนี่ย 1 ยูโรต่ำกว่า 1 ดอลลาร์ซะอีก ซึ่งถ้าเรามองมาทางซ้ายเราไม่เห็น target ไม่ใช่แค่นั้น ถ้าจะเห็น target เราจำเป็นต้อง อ่ะนี่ชาร์ต daily นะครับ 1 ปีผ่านไปเราไม่เห็น เราต้องย้อนไป 20 ปี ก็คือวันที่ 16 กันยา 2002 นู่น เราถึงจะเจอนะครับ มี low อยู่ด้านล่าง ประมาณสักแถวๆนี้ เพราะฉะนั้น 20 ปีต้องผ่านไป แปลว่าอะไร support ที่เราเห็น มันเชื่อไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเก่าเกินไปสำหรับ price action แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราจะไม่ได้หา long trade setup อยู่แล้วสำหรับการ short เนี่ย ตั้งแต่นี้ไปอาจจะต้องดู reward to risk ratio เป็นหลักนะครับ ควรจะ scale out หลังจากที่ได้ 2R ไปแล้ว จากนั้นถ้ามากกว่า 3R ถือเป็นโบนัสสำหรับ day trade นะครับ แล้วถ้าลองวัด extension ดูนะครับ rate extension จาก balance สู่ balance เราจะเห็นว่า 100%จาก balance นี้ extension มันอยู่ที่ตรงนี้ก็คือ initial support แต่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ สามารถลงไปต่ำได้กว่านี้อีก แล้วสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ คาดการณ์ว่า floor หรือว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่ไหน นั่นคือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ควรทำ เนื่องจากว่า seller full control market ทุก time frame นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร สำหรับ pound dollar นะครับ ยังไงก็ตามเรายังต้องหา short setup เอาไว้ก่อนอยู่ดี เนื่องจากว่าเหมือนกับยูโรนะครับ Seller Full Control Market โอเคนะครับ อาจจะยากสักนิดนึงสำหรับ pound dollar สำหรับ Trade Setup นะครับ เนื่องจากว่าตลาดมี range แคบไปนิดนึงนะครับ โอเค ดู Trade Setup โอเค สมมติว่าเริ่มตรงนี้ เอาละอย่างน้อยที่สุดนะครับ ในช่วงตลาดเอเชียเนี่ย อย่างน้อยเราก็มี reference point คือเราอยากให้มันขึ้นไปถึง resistance zone แต่ถ้ามันขึ้นไปไม่ถึง ก็จำเป็นต้องหาโอกาสในการ short นะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยมันมี เนื่องจากว่า seller เขา full control market นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น 1 คือ reference point อยู่ที่ 18364 โอเค พอราคานั้นลงมาใต้ mid point VWAP นั่นคือสิ่งที่เราโฟกัสนะครับ แต่เราจะยังไม่ short เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าถ้ามันลงไปที่ support มันจะมี reaction เท่ากับว่าถ้า short ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดมัน pull back กลับขึ้นไป reward to ratio มันจะไม่ดีนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราเห็นเพิ่มเติม ก็คือเราเห็น balance area มัน build ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นหลังจาก test support ถ้า pull back กลับไปที่ขอบล่างของ area break down รวมถึง mid point VWAP อยู่ที่นี่ เราควรหาโอกาสในการ short โดยเอา stop loss วางไว้เหนือขอบบนของ intraday balance area ก็คือเอาไว้เหนือ 1864 นะครับ นั่นคือเบื้องต้น เพราะฉะนั้น pull back กลับขึ้นไปปุ๊บ short นะครับ แถวไหนก็ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้นะครับ แต่ stop loss ต้องวางไว้เหนือ intraday balance high ตรงนี้ จากนั้น target อย่างน้อยที่สุด ตลาดน่าจะลงไปถึง initial support ซึ่งถ้าหากว่าลงไปถึงนะครับ ลองวัด reward to risk ratio นิดนึงว่ามันคุ้มไหมได้ 2R ไหมนะครับ ถ้าเรา short ที่นี่ stop loss วางเหนือนี้ 2R อยู่ที่ไหน ถ้าลงมาถึง initial support ได้ 1.8 1.7 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะได้ 2R ต้องลงมาถึงกลางโซนประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ make sense อยู่ เนื่องจากว่า seller full control market support ด้านล่างเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะทะลุได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ดูต่อไปว่ามันถึงไหม โอเค ตอนที่มันขึ้นไปหลาย ๆ ครั้งนี่นะครับ ยังไงก็ตาม short ได้ทั้งสิ้น ถ้าใครยังไม่ได้ short ยิ่ง short สูงเท่าไหร่ reward to risk ratio ก็จะดีมากขึ้นทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอลงมาถึง initial support จะ take profit ทั้งหมด หรือว่าจะ scale out ก็ได้ ถ้าใคร scale out จุดหมายต่อไปก็คือ support ต่อไปนะครับ อยู่ที่ว่าลงไปถึงไหม ถ้าลงไปไม่ถึง ก็จำเป็นต้องหาโอกาสในการออกนะครับ จะเห็นว่าครั้งแรกมันลงไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นต้องดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันลงมาเสร็จแล้ว break low นี้ไม่ได้จำเป็นต้องหาโอกาสในการออกแถวๆนี้ โอเคนะครับ พอมันลงมาไม่ได้แล้วจบ เพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสในการออกแถวๆนี้ได้เลย อยู่ที่ว่าเราจะ hold trade นี้ไปได้นานขนาดไหน เพราะนี่ก็ประมาณสักตี 2แล้วนะครับตี 1ตี 2โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ trade setup ของเมื่อวาน range อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ pound dollar แต่ trade setup ก็คือ short setup เท่านั้นไม่มีการเทรด long side กลับมาดูวันนี้ ก็แน่นอนว่า daily weekly monthly เป็น one time framing down ทั้งหมด seller full control market เพราะฉะนั้นเหมือนกับยูโรเลย ยังไม่มีเหตุผลอะไรที่จะหา long trade setup คำถามก็อยู่ที่ว่ามันจะ pull back ขึ้นไปถึง resistance zone ให้เรา short หรือเปล่า ถ้ามันขึ้นไปไม่ถึง เราก็จำเป็นต้องหาโอกาสในการ short และใช้เลเวลที่เกิดขึ้นใน intraday time frame เป็นจุดวาง stop loss นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับยูโรก็คือว่า support ด้านล่างๆ ใช้เป็น target เท่านั้น รวมถึงมันอาจจะทะลุ มันอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ เนื่องจากว่า market structure ถ้าเราย้อนกลับไปเราอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึงสำหรับ pound dollar ประมาณสัก 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย support zone ด้านล่างๆ มันอาจจะไม่เป๊ะมากนักสำหรับ pound dollar นะครับ โอเคสำหรับทองคำนะครับ โอเค ไปดูtrade setup คร่าวๆ จะได้ไม่เสียเวลามากนักนะครับ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป จริงๆ มีโอกาสมีทั้งสองฝั่งนะครับ เนื่องจากว่าถึงแม้ว่า daily จะเป็น one time framing down แต่ weekly มันเป็น balance นะครับ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้ว ยิ่งตลาด expand range ลงไปสู่ downside มากเท่าไหร่ โอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากว่า weekly เป็น balance นะครับ เพราะฉะนั้น trade setup แรก นั่นก็คือถ้าราคา pullback กลับขึ้นไปที่ resistance zone เราจะ short จะเห็นว่ามันขึ้นไปไม่ถึงขาดไปนิดนึง ถ้าจะเสี่ยง short ตรงนี้นะครับ มันก็เร็วเกินไป เนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ใน Asia Session นะครับ แต่เราเห็นข้อมูลล่วงหน้าพอสมควร เพราะว่าเราเห็น intraday balancing area นะครับ จากนั้นพอมัน break down ลงมาตอน pullback นี่แหละคือโอกาสในการ short นะครับ โดยที่เราจะ take profit ที่ support zone นี้ 1733 ถึง 1736 จากนั้นรอนะครับ รอว่าจะมี trade setup อีกหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าตอนที่ pullback กลับไปที่ 38.2 fib retracement ใน intraday time frame นะครับ เพราะฉะนั้น short อีกรอบหนึ่งโดย target อยู่ที่ support zone นี้ แล้วก็อย่างที่บอก weekly เป็น balance เพราะฉะนั้น expand range มากเท่าไหร่ลงไปด้านล่าง โอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ออกในการ short ที่ support zone นี้เท่านั้น เรายังสามารถ fade กลับขึ้นไปได้ด้วย โดย target อยู่ที่ midpoint VWAP นะครับ โอเค มาสู่วันนี้ สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยน ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ เพราะว่า daily ยังเป็น one time framing down อยู่ และ weekly ยังอยู่ใน balance เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เหมือนเดิม ก็คือถ้าราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบน ขึ้นไปสู่ resistance zone ด้านบนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ initial resistance zone ควรหา short setup โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากลับไปที่ area balance breakdown จากนั้นเรา hold trade มานานมากไม่ได้ เนื่องจากว่ายิ่ง expand range ลงสู่ downside เท่าไหร่ โอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ทองคำนั้นเทรดอยู่ระหว่าง value ทั้งสองอันนะครับ มี value ด้านบน เพราะฉะนั้นตลาดเทรดต่ำกว่า value และมี value ด้านล่าง เพราะฉะนั้นมันอาจจะลงมาเช็คที่ value นี้ จากนั้นค่อย pull back กลับขึ้นไปก็ได้ เพราะฉะนั้นทองคำมี trade setup ทั้งสองฝั่งช่วงนี้นะครับ โอเคสำหรับ US30 นะครับ หลังจากที่ตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing 5 วันนี้ เราจะมี one time framing down ทันที เพราะฉะนั้น trade setup เมื่อวานนี้พอเห็นมันเบรกลงไปปุ๊บ short setup เท่านั้นนะครับ ที่เราควรที่จะมองหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ก็ปักป้ายเอาไว้นะครับ ที่ตรงนี้ที่ initial support นะครับ ถ้าหากว่าเบรกแล้ว hold ใต้ initial support จะเป็นสัญญาณ bearish ใน intraday time frame ทันที เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับ short setup เท่านั้นที่เรากำลังมองหา โดยสามารถ short ได้เลยตั้งแต่ตอนที่มัน test initial support pullback กลับไปที่ VWAP นะครับ จากนั้น scale out หรือว่า take profit ทั้งหมดก็ได้ที่ support zone ต่อไป เนื่องจากว่าต้องไม่ลืมเมื่อวานนี้ weekly ยังเป็น one time framing up อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันจะ smooth ลงไปแรงๆ มีโอกาสน้อยมากนะครับ จากนั้นรอ เราจะเห็นว่าเรามี intraday balancing area เพราะฉะนั้นตอนที่มัน break down ปุ๊บ นี่คือโอกาสที่เรา short ได้อีกครั้งหนึ่ง target ก็คือที่ support zone นี้นะครับ จากนั้นจบเนื่องจากว่า range มัน expand ลงมาไกลพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย average range ต้องลองคำนวณดูดีๆนะครับว่าเท่าไหร่ เราจะเห็นว่า พอมันลงไปถึงโซนนี้ เห็นไหมครับ 490 เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน over extend แล้ว เราไม่ควร hold trade อีกต่อไปนะครับ โอเค กลับมาวันนี้ เนื่องจากว่าตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing area 5 วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย daily จะต้องเปลี่ยนเป็น one time framing down นะครับ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น พอมันเบรกลงมาปุ๊บ weekly ที่เคยเป็น one time framing up ยังต้องปรับด้วยเป็น balance นะครับ เพราะฉะนั้น area ที่ weekly มัน balance เนี่ย น่าจะอยู่ระหว่าง high นี้กับ low นี้ ซึ่งยังไงก็ตามทีนะครับ เนื่องจากว่า daily เป็น one time framing down เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสในการ short ก็ยังมีอยู่ ตราบใดที่ราคายังลงมาไม่ถึง initial support ของวันนี้ 32839 ถึง 32884 เนื่องจากว่าที่นั่นจะมีความสำคัญพอสมควร เพราะมันเป็นจุด launching point ของการ break out รอบที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า short ลงมาที่นี่น่าจะเป็น target ที่ดีใน short term โดยต้องสังเกตเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าลงมาที่นี่ เราอาจจะมี long trade setup ก็ได้ ต้องดู price action ด้วยตอนที่มัน up ขึ้นด้านบน ถ้าเราเห็น wide range bar back up กลับขึ้นด้านบน การ short เร็วไปจะถือว่ามีความเสี่ยง ถ้า expand range ขึ้นสู่ upside ได้พอสมควร น่าจะมีโอกาส short อีกรอบหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ resistance zone นี้ 33274 ถึง 33318 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ